คอนเซปต์ของลูกค้าท่านนี้นะครับก็คือเรียบหรูสำคัญคือปิดบังเหล็กดัดนะครับ
ใส่ขาจับเสริมรางเหล็กดัดเข้าไปคือมีความเหลือบๆนิดๆพอดีพอดีดูงามๆสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
มาพบกับผมบุ๊กและ
ไกด์ PS. Decor ครับผม
วันนี้มาเป็นดูโออีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วครับ
อี พี นี้นะฮะ
ครับผม
พบผมอาจจะมีหลายอย่างแต่ถ้าพบคุณไกด์นี่แน่นอนฮะงานผ้าม่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับผม
คุณไกด์ดูแลเกี่ยวกับผ้าม่านมุ้งลวดวอลเปเปอร์
ใช่ครับ
และหลังนี้ที่พาคุณไกด์มารีวิวด้วยกันคือผลงานที่คุณไกด์ช่วยกันออกแบบตกแต่งผ้าม่านกับลูกค้าไว้โครงการอะไรนะฮะ
ครับ โครงการชลดาวงแหวนรามอินทราครับ
อ่าเป็นบ้านเดี่ยวเนาะ
เป็นบ้านเดี่ยวครับผม
หลังนี้คุณไกด์มาช่วยออกแบบแนะนำประเภทม่านสีผ้าม่านกับลูกค้าไว้เป็นที่เรียบร้อยจะพาไปรีวิวแน่นอนทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองแต่ก่อนจะพาไปฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้สักนิดจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆหลากหลายสินค้าและบริการที่ทาง PS. Decor และทิปเปอร์เคมีนะครับอ่ะ
ครับผม
เริ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขก
ห้องรับแขกครับ
ห้องดูทีวีอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
คอนเซปต์การตกแต่งผ้าม่านสีสันประเภทม่านต่างๆไอเดียยังไงฮะ
คอนเซปต์ของลูกค้าท่านนี้นะครับก็คือเรียบหรูสำคัญคือปิดบังเหล็กดัดนะครับ
มีเหล็กดัดเกือบทั้งหลัง
ผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใช้เป็นม่านจีบปล่อยลอน
เห็นชัดๆเลยม่านจีบก็คือการเย็บกับจีบสามจีบบนหัวแล้วก็ปิดบังราง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปล่อยทิ้งตัวรอยมาตรฐาน หนึ่งถึงสอง เซน
ใช่ครับ
อ่าโอเค
คือข้อดีของม่านจีบอะครับเวลาปิดเขาจะบังรางไปในตัว
อ่า
ซึ่งลูกค้าก็จะไม่ได้เห็นท่อนรางและก็ขอบของเหล็กดัด
ไหนลองเปิดซิลองเปิดซิเหล็กดัดอยู่ตรงไหนมีผ้าโป่งอีกชั้นหนึ่งด้วยนะฮะมีทึบและโป่งเป็นม่านสองชั้นเนาะคุณไกด์
นี่ ใช่ครับผม
โอเคอันนี้คือลูกค้าติดเหล็กดัดไว้มีเหล็กดัดมีมุ้งลวดออกมาจากผนังประมาณ
ใช่ครับ
ห้าถึงเจ็ด เซน
ใช่ครับ
เราก็เลยใส่ขาจับเสริมรางเหล็กดัดเข้าไป
ใช่ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวม่านมันจะเบียดกัน
ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเรามีขาจับที่ยื่นพ้นเหล็กดัดอยู่แล้วครับผม
นี่เป็นขายาวเลย
ใช่เลย
นะฮะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ขายาว
ครับผม
ผ้าม่านมันจะชิดกับเหล็กดัดเวลารูดมันอาจจะเกี่ยวขาดได้
ถูกต้องครับ
ตอนนี้ถ้ามีเหล็กดัดเนาะก็แจ้งกับทางเซลล์หรือหน้างานได้
ใช่เลยครับที่สำคัญต้องแจ้งก่อนนะครับเผื่อเซลล์จะได้เผื่อขาเหล็กดัดไว้ให้ครับผม
อ่า อ่าโอเคม่านจีบปล่อยลอน
ม่านจีบปล่อยลน
สีสันยังไงฮะทำไมถึงออกมาเป็นโทนนี้
โทนสีเนี้ยกำลังมาแรงสีเบจขาว ivory ครับในการสีเบจขาว
อืม
ivory นั้นนะฮะมีทั้งผ้ามันผ้าด้านและก็ผ้า glitter ลูกค้าท่านนี้ชอบความเงาของผ้า
อ่า
นะครับ ซึ่งจะเป็นผ้ามันผ้ามันเวลาโดนแสงไฟอะครับ
นี่
จะออกเป็นประกายประกายหน่อย
จริงๆตอนนี้มันแสงมันอาจจะไม่เยอะเดี๋ยวลองลองเปิดแฟลชให้ดู
ใช่ครับ
นี่เห็นไหมมันจะมีความเหลือบๆเนาะ
อ่า
ไม่ถึงขั้นเงามาก
ไม่ถึงขั้นเงามาก
แล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นด้าน matte
ใช่ครับ
คือมีความเหลือบๆนิดๆพอดีพอดีดูงามๆอ่า
ใช่ครับ โดนไฟจะออกมุกมุกหน่อย
นี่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 สวยเลยนะเป็นสี
ครับผม
ivory ivory ก็คือสีงาช้างสีออกครีมครีม
ไอวอรี่
beige beige อ่อนๆดู
ใช่ครับ
modern ดูสบายตา
ใช่ครับ
ไม่ขาวไปไม่อ่อนจนเกินไป
ถูกต้องครับ
อ่ะโอเคตรงนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะเห็นสั้นๆแบบนี้คือบ้านหลังนี้ layout เขาจะมีในโซนของ bay window
ใช่ครับ
มีผนังก่อขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนจุดแบบสามารถนั่งเล่นได้
ไว้นั่งเล่นได้
อ่าผ้าม่านตรงนี้จริงๆใช้เป็นมูลี่ก็ได้เนาะเห็นเห็นบางหลังที่เป็น
ใช้เป็นมูลี่ได้
bay window แบบนี้ก็คือก็จะมีมูลี่มีม่านพับแต่หลังนี้ทำไมถึงลูกค้าขอ
ใช่ครับ
match ล่ะฮะคุณไกด์
คืออย่างนี้ครับหนึ่งเราจะ match สีให้ก่อนครับแต่ว่าสองครับคือปัญหาของหลังนี้ในการติดมูลี่อะครับคือลูกค้าเนี่ยจะไม่สามารถถอดมุ้งลวดออกมาล้างได้
อ๋อ เอาเวลาติดมูลี่มันจะ fix เนาะ
ใช่ครับเวลา fix เวลาพับของมูลี่ครับมูลี่เขาจะกองมาถึงหน้าต่างบานนี้ถึงประมาณครึ่งกรอบ
อ๋อเวลาถอดมุ้งยากใช่ใช่
ยากมากครับเวลาถอดมุ้งยากมากครับ
อ๋อ มีประเด็นมีประเด็นอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยแหละฮะมันเป็นโจทย์ที่ต้องมาคุยเนาะ
มีประเด็น ใช่ครับ
ให้ consult ให้คำปรึกษากันหน้างานไม่ใช่แค่ชอบม่านจีบนะแต่มันมีประเด็นเรื่องการใช้งานด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆลูกค้าท่านเนี้ยชอบมูลี่มากยังไงจะเอาบานเนี้ยเป็นมูลี่อย่างเดียวเลยแต่ผมอธิบายด้วยเหตุและผลของมุ้งลวดเหล็กดัดบานนี้
อ่า เยี่ยม
ซึ่งเวลาติดมูลี่ไปแล้วครับมันจะเกิดเอฟเฟกต์การใช้งาน
รูดแล้วฝืดติด
รูแล้วฝืด
ติดเชือกผ้าเทปมูลี่ถอดล้างก็ยาก
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ่ะจบสวย
ใช่ครับ
ม่านดีที่สุด
เป็นม่านดีที่สุดครับ
อ่าโอเคก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเราจะได้อธิบายสีผ้าม่านประเภทม่าน
ใช่ครับ
ชั้นหนึ่งยังไม่หมดคุณไกด์พาเดินต่อเลยโซนอะไร
ได้ครับโซนต่อไปก็จะเป็นโซนทานข้าว
อ่ะมาดูโซนทานข้าวกัน
ครับผม
ลูกค้าเมื่อกี้ที่บอกว่าชอบมูลี่
ชอบมูลี่ครับ
ได้ใช้มูลี่ละ
ผมก็เลยเชียร์มาทางโซนข้างหลังแทน
นี่
ใช่ครับที่เชียร์มาโซนข้างหลังนะครับมูลี่สำหรับสองบานนี้หนึ่ง space จากการออกจากผนังเนี่ยน้อย
ครับ ครับ
เวลาลูกค้าตั้งโต๊ะทานข้าวหรือตั้งเก้าอี้จะได้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะหน่อย
ไม่เกะกะ
ถูกต้องครับ
ลอนผ้าม่านมันจะเบียดไปหน่อย
ใช่ครับ
แล้วอย่างมูลี่โซ่ชุดเดียวใช้งานง่ายๆด้วย
ใช่เลยครับ
ฟลิปใบได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานี่อยากอยากจะปิดไม่ให้ข้างนอกเห็นก็ปิดได้นะครับอยากจะเปิดเห็นเคลียร์ข้างนอกโล่งๆก็ทำใบให้มันตั้งเก้าสิบองศาก็เห็นข้างนอกโล่งๆไม่จำเป็นต้องดึงขึ้นลงให้เสียเวลาเลยเนาะ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานมูลี่ใช้ง่ายยุคนี้สมัยนี้มูลี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของการตกแต่งผ้าม่าน
ครับ
ลูกค้าหลายๆท่าน
ใช่ครับ
อ่าสองชุดเนาะ
สองชุดครับสีขาวล้วนเลยก็จะแมทกับสีผ้าม่านในโซนรับแขกของเรานี่เองครับ
อ่าคือลูกค้าโจทย์คืออยากให้บ้านโปร่งโล่งสบายตา
บาน ถูกต้องครับ
ไม่อยากได้สีเข้มเกินไป
ใช่ครับ
นะครับเอ๊ะผมเหลือบไปเห็นชุดหนึ่ง นานๆทีจะได้เห็น
นานๆทีครับ
ชุดนี้ฮะนี่ไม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 ่ใช่เหล็กดัดนะ
อืม
<laughs> บานนี้ครับเปิดมาตัวนี้นี่นานๆจะได้ติดตั้งสักที
ใช่ครับ
ม่านอะไรคุณไกด์นี่นี่
ชนิดนี้จะเรียกว่าม่านแป๊บประตู
ม่านรางแป๊บ
ใช่ครับ
หรือม่านแป๊บประตู
ถูกต้องครับ
ก็คือที่เรียกว่าแป๊บเพราะว่านี่จะมีรางบนล่าง
ใช่ครับ
สองรางเป็นรางอลูมิเนียมหกหุนหรือสองเซนแล้วก็เย็บผ้าม่านสอดเข้าไปคือเราก็จะต้องเย็บผ้าม่านให้กว้างกว่าเนอะเพื่อเวลาใส่เข้าไปก็จะได้ทำให้มันย่นๆสวยๆดูเป็นลอนๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าปกติแล้วก็ทำได้ทั้งผ้าทึบผ้าโปร่งเลยไหมฮะ
ปกติทำได้ทั้งผ้าทึบและผ้าโปร่ง
แต่ว่าอันนี้ลูกค้าใช้เป็นผ้าโปร่งลายดอกไม้
ลายดอกไม้หน่อยระบายสวยๆใช่
ลูกไม้ สวยๆคือถ้าเราไม่ไม่ไม่ใส่ม่านมันก็จะเห็นกระจกกระจกมันก็จะเห็นคนข้างในก็จะเหมาะกับลักษณะของประตูที่เป็นประตูไม่ทึบมากนักนานๆได้ติดตั้งสักที
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆก็ปล่อยแบบนี้แหละเนาะมันเป็นการติดตั้งเหมือน fix แต่จริงๆแล้วมันสามารถรวบได้นะครับเนี่ยเราทำที่รวบเก็บไว้ให้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะมันสามารถรวบเก็บได้นี่ติดตีนตุ๊กแกแล้วก็โอบรวบได้แต่ว่าจริงๆมันจะต้องช่วยขึงตรงนี้เข้ามาหน่อย
ใช่
นานๆทีจะได้ติด
ครับผม
กับม่านแป๊บนะฮะชั้นหนึ่งจริงๆยังไม่ได้หมดเท่านี้เห็นว่ามีห้องทำงาน
ครับ ใช่ครับ
ชั้นหนึ่งอีกด้วยเป็นห้องทำงานคอนเซปต์ห้องทำงานคุณไกด์ตกแต่งกับลูกค้ายังไงฮะผ้าม่าน
ครับผม หลักการเดียวกัน
ครับ
ก็คือสมมุติว่าเราใช้เป็นม่านจีบทั้งหลังแล้วจริงๆห้องทำงานนั้นนะครับมีทั้งประตูทั้งสามบานพอมีประตูสามบานนะครับสิ่งที่เหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็นผ้าม่านนี่เอง
อ่าคอนเซปต์ม่านสีผ้าม่านยังไงฮะ
นะครับ คอนเซปต์เดียวกันเลยครับเวลาเปิดประตูออกไปเข้าไปแล้วก็สีขาว ivory งาช้างเหมือนกัน
เหมือนโซนรับแขกเหมือนกัน
เหมือนโซนรับแขกเหมือนกันครับ
มีทั้งม่านจีบเป็นทึบโปร่งและม่านพับ
ถูกต้องครับ
ผสมผสานกัน
ใช่ครับ
อ่าก็จะเป็นในส่วนของโซนชั้นหนึ่งประมาณนี้ครบถ้วนในส่วนของชั้นหนึ่งที่แบ่งโซนไว้เรียบร้อย
ครับผม
เดี๋ยวเราไปตะลอนทัวร์ขึ้นชั้นสองกันไล่ตั้งแต่โถงบันได
ครับ
ขึ้นไปจนถึงชั้นสองมีกี่ห้องนะข้างบน
สามห้องนอน
สามห้องจัดเต็มแถมวันนี้เดี๋ยวจะโชว์ black out สักชุดให้ดูว่ามันมืดขนาดไหน
ได้ครับ
ข้างบนนะ
ครับผม
ปะ โอเคฮะตอนนี้ก็มาถึงห้อง Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ของคุณลูกค้ามีลูกเล่นน่าสนใจในการพูดให้เป็นไอเดียกับคุณลูกค้าทางบ้านพอสมควรเลยห้องนี้ก่อนอื่นเลยประเภทม่านสีสันเป็นไงฮะ
ครับผม ประเภทผ้าม่านเช่นเดิมครับเป็นม่านจีบมีทั้งผ้าทึบและผ้าโปร่งนะครับ
อ่าสองชั้น
ใช่ครับสีสันเป็นสีขาว ivory แต่จะมีไฮไลท์ในผ้า blackout ที่จะเทียบเคียงให้เหมือนผ้าทึบในห้องนอนใหญ่ครับผม
อ๋อจริงๆตอนแรกมองผ่านๆผมคิดว่าตัวเดียวกันนะเนี่ยแต่จริงๆแล้วคอนเซปต์คือห้องนี้ลูกค้าขอ
ใช่ครับ
blackout แค่ชุดเดียวจัดเน้นๆคือประตูหน้า
ประตูหน้า
แสดงว่าแสงเออแต่ผมเห็นได้เลยว่าแสงเข้าทางหน้าบ้านลูกค้าจัดมากจริงๆลูกค้าเลยขอเน้นไปที่
ใช่ครับ
blackout เฉพาะตรงนี้
ใช่ครับ
อ่าแล้วที่เหลือฝั่งเนี้ยมันไม่มีแสงมากลูกค้าก็เลยใช้ตัวเดียวกับตรงโซนชั้นหนึ่งสี
ครับผม
ivory
ครับผม
เหมือนกัน
ใช่ครับ
blackout ตัวนี้เนี่ยคอนเซปต์การใช้งานผมเห็นมี ความเก๋ในการใช้งานอยู่ด้วย หารือกับลูกค้ายังไงครับ การใช้งานเป็นยังไงสำหรับม่านจีบ blackout ชุดนี้
อ่ะ หลักๆครับในการใช้งานของ Blackout ชุดนี้ครับคือประเด็นอย่างนี้ก่อนครับลูกค้าจะตั้งเตียงไว้อยู่ตรงตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นหัวเตียงครับ
หัวเตียงของลูกค้าจะอยู่ตรงนี้ครับเวลาลูกค้าจะออกไปนั่งเล่นโซนข้างนอก
อ่า
ลูกค้าจะสามารถสไลด์ผ้าม่าน
นี่
มาทางนี้
อื
หรือบางวันพี่ผู้หญิงอยากจะสไลด์มาฝั่งนี้
ม อ๋อ
นี่ครับคือประตูในโซนกั้นห้องนั้นนะครับก็เปิดได้สองฝั่งเราก็เลยต้องทำให้ผ้าม่านเปิดล้อกันไปกับตรงชุดประตู
นี่ผ้าโป่งอยู่นี่
นะ
<laughs> จริงๆ อันนี้เป็นผ้าทึบชั้นเดียวเน้นๆเลยเป็น blackout
ใช่ครับ
ไม่ได้ซ้อนผ้าโป่ง แต่ไม่ใช่ไม่มีนะ
ไม่ได้สอนผ้าโป่ง ครับผม
ตรงนี้เดิมทีบ้านเป็นระเบียง
ใช่
ลูกค้าต่อเติมออกไปทำหลังคาปิดเพื่อให้เป็นโซนอเนกประสงค์เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ผ้าโปร่งไว้ตรงนี้
ใช่
อ๋อ ความเก๋ด้วยนะฮะ
ครับผม
นอกจากชุดนี้สรุปของคุณไกด์อีกทีหนึ่งเป็นฟรีสไตล์ผมผมเรียกว่าฟรีสไตล์แล้วกันคือรูดไปซ้ายไปขวาได้
เป็นฟรีสไตล์ ใช่
ซึ่งปกติแล้วม่านจีบเราจะล็อกตะขอไว้กับหัวราง
ใช่ครับ
แต่ถ้าอยากได้ฟรีสไตล์แบบนี้ก็คือไม่ต้องล็อกตะขอรูดเก็บซ้ายเก็บขวาฟรีสไตล์แบบนี้ได้ อันนี้คือบอกได้
บอกได้ครับ
เราก็จะได้โน้ตตอนติดตั้งไว้ให้ไม่ต้องล็อกตะขอที่หัวราง
ใช่ครับ
และด้านในตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้าโปร่งที่ลูกค้า request ไว้มีสักหน่อย texture เดียวกับตรงประตูรางแป๊บชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญเป็นรางดัดโค้งตัว U ด้วยนะ
ใช่ครับ
ราง M เราดัดโค้งได้ใช่ไหม
เราดัดโค้งได้ครับ
อ่าเก๋ๆนะฮะ แต่จะพูดถึง blackout แล้วไม่โชว์เรื่องนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่าโม blackout ก็ต้องโชว์สักนิดว่าทะลุแสงมันทะลุจริงไหมนะฮะเดี๋ยวผมขอโชว์ตรงนี้หน่อยแล้วกันไกด์นี่ให้เห็นซ้ายเนี่ยเป็น
ใช่ครับ
blackout
ครับผม
ขวาเนี่ยเป็นตัว premium dim out ของเรากัน
พรีเมียมดีมเอาครับ
ยู วี เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
เหมือนกับชั้นหนึ่ง
ครับผม
อ่ะ test ตัวนี้ก่อนนี่แฟลชจ้าๆเลยนี่นะแวบอุ้ยแสงหายไปทันทีนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะของแท้นี่แฟลชอยู่นี่แสงไม่รอดเลยนะครับแสงไม่รอดเลยแต่ถ้าเป็น
ครับผม
premium dim out สีอ่อนๆแสงจะรอดประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมเห็นแสงไหม นี่ฮะ ลำไรลำไรแต่ถ้าผ้า premium dim out ที่เป็นสีเข้มขึ้นมันก็จะเก็บแสงได้ดีขึ้นนะ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เลยก็ว่าได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่ม premium dim out เนี่ยมันจะมี trick นิดหนึ่งในการเลือกสีผ้าถ้าซีเรียสเรื่องแสงแต่เราไม่ได้อยาก up ไปถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ blackout
ครับผม
คุณไกด์ก็จะแนะนำเนาะ
โทนเข้มๆไว้ก่อนครับ
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นโอ้ห้องนี้มีกิมมิคมีไฮไลท์น่าสนใจไปเป็นไอเดียไม่มากก็น้อยละนะฮะก็จะเป็นม่านจีบสีออก
ใช่ครับ
beige beige สี ivory มีทั้ง blackout dim out ทึบโปร่งแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งเล็กๆตรงนี้ก็จะมีม่านพับเล็กๆอีกชุดหนึ่งใช้งานง่ายๆเนาะคุณไกด์ม่านพับแต่เวลามันมีเหล็กดัดเราอาจจะต้องคอยประคองนิดนึงเพราะว่าเหล็กดัดมันจะมีมือจับมีมุ้งลวดโผล่มา
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
ด้านหลังของม่านพับเนี่ยมันจะมีตัวเชือกอยู่นะครับซึ่งมันอาจจะทำให้ไปเกี่ยวกันได้นะฮะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเราก็อาจจะจับประคองนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ ปิดลงมานี่อันนี้ห้องนอนใหญ่
Master Bedroom ครับ
เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันสักนิดขึ้นมาชั้นสองเรามาห้องนี้กันก่อนแต่จริงๆแล้วตรงโถงชั้นสองห้องนอนเล็กโถงบันไดเรายังไม่ได้พูด
ใช่ครับ
น่าสนใจไม่แพ้กันออกไปดูกันครับ
ครับผม
อ่ะโอเคครับในส่วนของชั้นสองอย่างที่บอกไว้เนาะคุณไกด์
ใช่ครับ
ว่าไม่ได้มีแค่ห้องนอนใหญ่นะฮะยังมีอีกสองห้องเล็กเป็นห้องอะไรบ้างม่านอะไรฮะ
อ่ะจะมีในส่วนของม่านห้องพระแล้วก็ม่านห้องนอนหลังนะครับ
อ่า
ใช่ครับ ห้องพระนี่ลูกค้าจะเน้นสีทองทองอารามอารามหน่อยครับ
อืม ดูเข้มขึ้นกว่าโซนอื่นนิดนึง
ดูเข้มขึ้น ใช่ครับจุดที่
ครับ
drop ใต้แอร์
อ่ะ
เราก็จะ drop ระดับของผ้าม่านลงมา
ติดใต้แอร์
ใช่ครับ ส่วนอื่นที่ไม่มีแอร์ผมจะคลิกฝ้าถึงพื้นเลยครับ
อือฮึ อ่าสองห้องคอนเซปต์เดียวกัน
ใช่ครับ
ห้องพระสีทองเข้มหน่อย
ครับผม
นะครับห้องนอนอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอนเล็ก
ใช่ครับ
สีเหมือนกับโถงชั้นหนึ่งทั่วไปสี ivory
ivory
อ่าโอเคคอนเซปต์การติดตั้งก็คือฝ้าถึงพื้น
ครับผม
จุดที่มีแอร์ก็ติดใต้แอร์
ครับผม
เป็นจีบทึบโปร่ง
ทึบโปร่ง
ทั้งสองห้อง
ทั้งสองห้องเลยครับ
อ่าโอเคนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ของชั้นสองเป็นโถงกลาง
ใช่ครับ โถงกลาง
ชั้นสองก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่หนึ่งบานนี่ลูกค้าได้ใช้มูลี่อีกแล้ว
ใช่ครับ
จุดนี้มูลี่ใหญ่มากเลยคุณไกด์
ชุดนี้ครับลูกค้าเป็นโซนสำหรับไว้นั่งทำงานนั่งเล่น
ครับ
นะครับ ก็เลยอยากได้เป็นมูลี่ผ้าม่านเนี่ย space จะเยอะไปหน่อย
อ่า
เลือกใช้เป็นมูลี่ไม้คอยปรับแสงเบาๆ
อ่า
มูลี่ไม้ชุดนี้ครับ maximum สองเมตรสี่สิบ
โอ้กว้างมาก
กว้างมากครับ
ก็คือความกว้างที่สามารถผลิตมูลี่ได้เนี่ยก็คือความกว้างอยู่ที่สองเมตรสี่สิบชุดนี้เต็มแม็กเลย
ถูกต้องครับ เต็ม max เลยครับ
โอ้โหเมื่อกี้เห็นคุณไกด์รูดก็ไม่ได้หนักนะ
ใช่ครับ
คือเหมือนว่าใหญ่แต่จริงๆลองลองรูดฟลิปไปดูก็ได้ฮะจริงๆออกแรงนิดเดียวเองนะเนี่ยคือเบามากนะฮะเพราะว่ากลไกของเขาเรารางมันมีตัวลูกล้อช่วยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบอยากจะยืดหยุ่นในการแบ่งการใช้งานก็แบ่งกลางเป็นสองชุดขวาซ้ายก็ได้แต่ถ้าชุดเดียวก็จะดูเรียบแผ่นไม้ก็จะเรียบไม่มีรอยต่อ
ครับผม ใช่ครับ
อ่าโอเคสุดท้ายจบสวยๆบ้านเดี่ยวไม่มีไม่ได้
ครับ ไม่ได้ครับ
ของมันต้องมี
ของต้องมี
โถงบันไดใหญ่ๆจัดเต็มแบบนี้นะครับบ้านเดี่ยวแทบทุกหลังเนาะเรารีวิวกันมาหลายหลังส่วนใหญ่บ้านเดี่ยวจะเจอโถงบันไดใหญ่ชุดนี้คอนเซปต์ว่าไปเลยครับคุณไกด์
อ่าชุดนี้ signature ของร้านเราอยู่แล้วครับอ่า
อ่า
เต็มผนังซ้ายสุดขวาสุดใช่ครับ
บันไดเขาจะมีสอง step เพราะฉะนั้นลงสุดเลยต้องยึด step บน
ถูกต้องครับ
ทางขวาก็จะลอยปกติไม่เป็นไร
ใช่ครับ
อ่าตรงนี้ก็ถือว่าเนี่ยใส่ chandelier โคมไฟแบบ antique คลาสสิกหน่อยเข้ากันลงตัวลงตัว
ครับผม
นะฮะบ้านเดี่ยวสุดท้ายส่วนใหญ่ถ้ามีโถงบันไดแบบนี้ก็จัดเต็มกัน
จัดเต็มกันครับ
ทุกหลังนะครับแล้วก็ทั้งหลัง
ครับผม
วันนี้เรามาติดตั้งกันเนาะช่างก็ติดตั้งเราก็ไล่รีวิวไป
ตั้งแต่เช้าเลยครับ
นะฮะ ตั้งแต่เช้าเพิ่งเสร็จตอนประมาณ สี่ห้า โมงนะฮะทั้งหลังหลังใหญ่จริงๆแล้วก็ทุกงานที่เราติดตั้งเรามีรีดส่งงานจัดลอนสวยๆรวบสวยๆรีดเนียบๆทุกงาน
ครับผม ใช่ครับ ทุกงานครับ
อ่าทุกงานนะฮะเพราะฉะนั้นสนใจสอบถามกันเข้ามาได้กรุงเทพปริมณฑลเรามีบริการวัดหน้างานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้ทุกช่องทางเลยนะฮะ และสำคัญสุดย้ำอีกครั้งฝากติดตามกับคลิปยาวๆ ดูมันๆจุใจแบบนี้ เจ็ด นาที สิบ นาทีบวกๆนะฮะ กด subscribe ไว้นะฮะ กดกระดิ่งกริ๊งๆด้านล่างจะได้ไม่พลาดการติดตามไอเดียดีๆ เพราะเราไม่ได้มีแค่ผ้าม่านที่รีวิววันนี้ งานอื่นๆใน YouTube ทั้งต่อเติม บิ้วอิน วอลเปเปอร์ มุ้งลวดมีหลากหลายมากมายนะฮะ และยังมีคลิปสั้นด้วยนะ ในช่องของ TikTok แล้วก็ช่อง Shorts ของ YouTube YouTube ก็จะมีฟังก์ชัน
ครับผม
Shorts ลงคลิปสั้นๆเหมือน TikTok ไว้เลยนะครับ ไปติดตามดูเพลินๆคลิปสั้นๆ เกร็ดความรู้เยอะแยะหลากหลายที่เราลงไว้ วันนี้ขอบคุณน้องไกด์มากมารังสรรค์ผลงานอีกแล้วครับท่าน
ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวจะไปรีวิวเป็นดูโอแบบนี้อีกที
ครับผม
กับงานผ้าม่านสวยๆนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากทั้งน้องไกด์แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมในอี
ครับ
พี ผ้าม่านหลังนี้ไปก่อนนะครับ ผมและน้องไกด์
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ